วงในของน้องสาวโทรมาแต่ไสนี่ค่ะ
ค่ะ อยู่กรุงเทพพุ่นแหละ
โอ้โตเดียวเลยบ่แม่
ตัวเดียว
ค่ะ สวัสดีแม่หมอค่ะ
มักไอ้นั่นแล้วแม่เจ็ดหนึ่ง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเบิกทรัพย์นาค
เป็นจังไดเนาะโชคหมานบ่ค่ะ
ี เบิก สวัสดีโอปอ
สวัสดีค่ะ
ค่ะเป็นยังไงเนาะ เอฟ ซี เงียบหายนานเลยคิดถึงอยู่เด้อ
เอฟ ซี กะเซ็งแล้วซื้อเลขบ่ถือจักเที่ย
เอฟ ซี ก็จะเบื่อเราแล้วเนาะ
เออ
เลขไม่สวย
ฝันดีบ่ล่ะแม่งวดนี้
มันมันกับฝันอยู่เบิกทรัพย์แต่ว่าฝันแบบว่ามันบ่ฝันดีคือชุงวดอธิบาปูเอาปลาให้น่ะ
อืมฝันว่าจังไดค่ะ
งวดนั้นน่ะมันเป๊ะเลยแปดเก้าแปดน่ะ
นั่น
แล้วทีนี้เลขปู่มาให้นะให้ศูนย์หกเจ็ดมันก็มาออกตามสูตรเบิกทรัพย์เอ้ยศูนย์หกเราซื้องวดงวดก่อนแล้วมันก็มาตามสูตรงวดเมื่อกี้มันสมัยเลขมันชอบออกตามสูตรงวดนี้มีหางเดียว
อ้าว
เจ็ดหนึ่ง
เลขฝันหรือเลขหยังค่ะ
เลขคำนวณ
เอาเลขเลขรับวงในบ่มาแล้วบ่แม่
เลขรับวงในมันต้องมามือก่อนออกมือหนึ่ง
โอ
งวดนั่นมาฟันล่างศูนย์ศูนย์ซื้ออะไรก็ได้ให้มีศูนย์ก็เลยถามว่าฟันให้น้อยศูนย์สามเขาบอกโอ้ดอกศูนย์สอง
้ นั่น
แต่สายรูดเขาให้ล่างได้เบิกทรัพย์ศูนย์ของแม่ก็ศูนย์ตกศูนย์เหมือนกันงวดนั้นน่ะ
อืม
แม่ก็เลยบอก เอฟ ซี ว่าฟันไปที่ศูนย์วันนี้ตัววิ่งน่ะของแม่มีเก้านะมีเก้ากับหนึ่งนะ
วิ่ง วิ่งเก้ากับหนึ่ง
วิ่งเก้ากับหนึ่งเลยของแม่น่ะ
แม่ฝันว่าจังไดค่ะ
ฝันไปเจ้าที่ตัวแดนมันมันค่อยไม่ค่อยเป๊ะฝันช่วงนี้ระเบิดทรัพย์เพราะว่ามันเป็นวุ่นวายงานเข้าเยอะ
อืมบ่เป็นเลขเนาะ
มันก็เลยฝันแบบมันจำไม่ได้มันไม่ไม่ไม่ค่อยเป๊ะหรอกถ้าฝันจำไม่ได้เหมือนเราได้ปลาไอ้เก้าตัวน่ะ
อืมอืม
จะกลับแล้วปู่ก็บอกมาเอาอีกมาเอาอีกสักแปดตัวลูกหลานเยอะว่างั้น
อืมฝันดี
งวดนั้นมันแม่นมากเลยนะแม่ก็บดเลยแปดแปดเก้าเก้าแปดเก้าแปดเก้าแปดวนอยู่นั่นแหละ เอฟ ซี ก็ถูกโอ้สิแล้วทีนี้ก็มาตามเลขไอ้ศูนย์หกเจ็ดมันไม่ออกใช่ไหมล่ะย้อนมาเนี่ยมันมาออกเมื่อกี้นี่นะเจ็ดศูนย์หกนะ
อืม ค่ะค่ะ ค่ะ
ก็ฟันให้ เอฟ ซี ไปศูนย์หกฟันไปที่ศูนย์หกศูนย์หกเจ็ดดูสิมันมาออกเจ็ดศูนย์หกก่อนนั้นน่ะ
อืม
งวดนี้มาแล้วสามตัว จดเลยนะคะ
ค่ะแป๊บนึง
ห้าสามศูนย์ค่ะ
ห้าสามศูนย์
ค่ะ ลอง เจ็ดสามหนึ่ง
เจ็ด สามหนึ่ง จ้า
เพื่อนให้ฟันสามศูนย์หางเดียว
สามศูนย์บนบ่จ้า
บนนะคะบนบน
ล่างเลยค่ะ
ล่างเจ็ดหนึ่งหางเดียวไม่ต้องเอาเยอะถูกก็ถูกไม่ถูกก็ต้องถูกแหละ
<laughs> คือหน่อยได้เลขล่างเจ็ดหนึ่งตัวเดียว
เจ็ดหนึ่งหางเดียวแล้วก็รอรับวงในพรุ่งนี้
โอ้ รับวงใน
พรุ่งนี้รับวงในมาประมาณเก้าโมงเช้านะ
เก้าโมงเช้าท่านบ่เนาะบัดนี้
อืมหางเดียวเบิกทรัพย์
รับวงในหางเดียว
ค่ะหางเดียวจริงๆงวดก่อนหางเดียวฟันร่างไปที่ศูนย์
อืม
มันก็มาตรงกับแม่แม่ก็ได้ศูนย์สามแม่ก็ให้ เอฟ ซี ศูนย์สามแล้วมันก็ออกศูนย์สอง สายวิ่งเขาก็เฮล่ะเบิกทรัพย์เขาก็ได้วิ่งนั้น
อื ม
แม่ก็วิ่งพันหนึ่งก็ได้อยู่วิ่งแต่ล่างศูนย์น่ะ
วงในนี่หมู่ทงมาให้บ่จ้า
ของน้องสาวแม่
น้องสาวโอ้วงในของน้องสาว โทรมาแต่ไสนี่ค่ะ
ค่ะ อยู่กรุงเทพพุ่นแหละ
โอ้ โตเดียวเลยบ่แม่
ตัวเดียวศูนย์สามหางเดียวบังดู
อืม
ไอ้แกก็บอกอยู่เอื้อยสั้น ถ้าอยากถือกน่ะลูด ลูดห้ามันศูนย์โลดสั้น
อืม
ห่วย แม่ก็บ่บ่ซื้อแล้วแม่ก็วิ่งคูโลเลยพันเดียวนะศูนย์ล่างนะ
ค่ะ
ก็เลยว่าอันบอกอัน
มัน
เอฟ ซี ว่า เอฟ ซี ถ้าอยากได้เงินก็รูดศูนย์นะศูนย์น่ะหลักสิบ รูดเลย
ค่ะ
ศูนย์หนึ่งไม่สวยหรอกรูดตั้งแต่ศูนย์สองถึงศูนย์เจ็ดก็พอว่าซ่านไปบอกเขานะ
อืม
เขาไปรูดล่างเขาก็ถืออีหลี
นั่น
งวดนี้เด่นเจ็ดนะล่างอ่ะเจ็ดเด่น
ค่ะ รอรอแต่เลขวงใน
บนน่ะมีมีสองคู่เก้ากับหนึ่งวิ่งนะเลขวิ่งนะเขาบอก
ค่ะ
แต่แม่ก็คำนวณตกเก้ากับกับหนึ่งนะเบิกทรัพย์
อืม
อืม
วงในนี่สามโมงบ่จ้าแม่
ไม่เยอะ สามเก้าโมงเช้าเบิกทรัพย์โทรมาเลย
เก้าโมงเช้า มื้ออื่นบ่จ้า
มืออื่น เบิกทรัพย์ก็เราก็ไม่ต้องคุยกันก็ได้เบิกทรัพย์ก็เอาไปปล่อยให้ เอฟ ซี เลย
อ้าวเอาเสียงแม่แล้วจ้ะ มันหลายวงในต้องเอาเสียงแม่หมอนี่แหละ
เออเขาก็จำได้โอ้ยเสียงแม่หมอสั้น
อืม อืมเขาจำได้แล้ว เอฟ ซี แม่หลายอยู่เด้
สามศูนย์ งวดนี้น่ะเขาบอกสามศูนย์บนเลยเขาบอกงี้
อืม
ฟันมาแล้วสามศูนย์ตัวเก่านะ กลัวมันมาย้อนสอนมันเป็นศูนย์สองมันเป็นสามศูนย์ก็ได้เบิกทรัพย์
ค่ะ
ถ้าเลขใกล้แต้มน่ะเจ้ามือเสร็จเรา
<laughs>
ไม่ไปไหนหรอกมันจะอยู่วนเวียนอยู่แถวนี้แหละ
เจ้ามือเสร็จเฮาหรือเฮาเสร็จเจ้ามือ <laughs> มีสองอย่างนะ
อืม เอ้า งวดเมื่อกี้เนี่ยเพื่อนมันยังบอกมึงซื้อบ้าอะไรเลขนะมึงวิ่งแต่ศูนย์ล่าง <laughs> ถูกพันหนึ่งหมด
อืม
พ่อได้ค่าขนมให้หลานกันดอก
อืม
เอาลองดูเผื่อ เอฟ ซี มีโชคไม่เยอะหรอกเจ็ดหนึ่งหางเดียวกลับด้วยนะคะฟันล่างเจ็ดหนึ่ง
วันล่างเจ็ดหนึ่ง
ไม่ใช่บอกแต่ เอฟ ซี นะคุณแม่ก็จับลอตเตอรี่ไว้ห้าหกใบแล้วเจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ด
ค่ะ บนล่างเนาะ
เอาแต่ล่างแหละเขาฟันไม่ค่อยพลาดนะเบิกทรัพย์ถ้าเลขตัวนี้น่ะ
เอ้า บ่บ่
เลขหางเดียวน่ะ
บ่เอาบนน้ำบ่ค่ะเลขชุดนี้
บ่ บ่ต้องดอก
นั่น
บนเป็นบนล่างเป็นล่างเลยมันเป๊ะ เข้ามาแปดเก้างวดแล้วได้เลขวิ่งน่ะ
อืม
วิ่งห้าเข้าห้าวิ่งสองเข้าสองวิ่งศูนย์เข้าศูนย์
นั่น ตัวงวดนี้วิ่งตัวไหนแม่
แม่ชอบที่สุดเลยคืออะไรรู้เปล่าเจ็ดล่าง
อืมเขามาจากงวดแล้วค่ะ
ไว้ตั้งแต่เฮาบ่ได้คุยกันหกงวดนี่แหละหกหกงวดเมื่อกี้เนี่ย
อืม
หกงวดแล้วอืม
แล้วแล้วแปด
แต่ว่า
เพราะว่าถ้ามันตรงกับเลขแม่คำนวณน่ะเบิกทรัพย์แม่
เก้างวดนี่คืออะไร
อืม
เล่น เลขรับมันมาตัววิ่งตัววิ่งเขาไม่พลาดได้เบิกทรัพย์
จ้ะ
รับวงในเหรอครับแม่
รับวงในตัววิ่งเขาไม่พลาดแม่ก็ได้มาตั้งแต่ หกล่างหกบนสองล่างสองบนแล้วเนี่ย
อืม วันนี้วงในนี่คือมืออื่นสามโมงเช้า
สามโมงเช้าเบิกทรัพย์โทรมาเลย
โอ้อย่าพลาดเด้อบัดนี้
ช่วงนี้โอ้ย เอฟ ซี เช็คดวงเยอะเบิกทรัพย์ก่อนปีใหม่กับปีใหม่ไปสิงานไก่งานแต่งงานขึ้นบ้านใหม่ละมุนอุยปุยแม่นะ
อืม เป็นเป็นน้องสาวเนาะสิโทรมามื้ออื่น
เผาทานอีกแต่ยี่สิบก็กระสอบแล้วเดี๋ยวนี้
จ้ะ
แม่นไหมแม่น้องสาวครับผม
โอ้มันไม่เคยพลาดเลยเด้
โอ้
อืม
อืม ถ้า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 ดูลายนะโอปอแม่เขียนไว้น่ะ
ครับ
เก้าเจ็ดสอง เก้าสองเจ็ด
โอ้
ศูนย์หกเจ็ดเจ็ดศูนย์หกมีหมดเลยสองมกราน่ะดูสิมันมาย้อนสอนสองงวดแล้วเลขสาม
นั่น
อุ้ยสามตัวเลยเหรอครับแม่
ตัวแตก เออถ้ามีลายแม่ส่งให้ดูเลยแม่เขียนไว้ด้วยสองมกราน่ะ
โอ้
งวดงวดก่อนนู้นน่ะคุณแม่ซื้อน่ะ ฝันเกี่ยวกับรถรถรถเก๋งแม่เนี่ย
ครับ
ฝันว่าขับทั้งคืนเลยที่แม่ใส่สองร้อยคูณสองร้อยไม่มา
โอ้เก้าเจ็ดสองก็เข้าสามตัวเลยนะแม่
มันเข้าสามตัวตอบเมื่อกี้นะแม่ไม่เอา
เออ
อืม
ก็ให้ใช้รถคลิกมอเตอร์ไซค์แม่น่ะสองเจ็ดเจ็ดสองแม่ก็ตามมันรั่วทีนี้มันมารั่วอีกก่อนเลขออกงวดเมื่อกี้เนี่ย
ครับ
แม่บอกอุ้ยโมโห ตามมาสามงวดแล้วไม่ออกไม่ตามไม่ซื้อไม่เอามันออกตรงๆเลย
อืม
อ๋อ
อืม
โอปอ
อ๋อ
ครับไว้พรุ่งนี้เนาะแม่เนาะ
แม่สูตรรถมอเตอร์ไซค์